สวัสดีครับตาเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ นี่นะครับ สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ถึง สามสิบ นะครับ นี่ความจุนะครับ แปดจุดสามศูนย์ ล้าน กรมชลประทาน นี่ครับ นี่นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนี่ แดดกำลังเปรี้ยงๆยามบ่ายนะครับ นี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง แถบบ้านประชาชนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่รถวิ่งขึ้นมานะครับ
ย่างเดินข้างหลังเลย ไปไปไป
อันนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นเขื่อนคันดินนะครับ นี่ครับ เขาสวย นี่ครับ น้ำก็แห้งเยอะนะครับ ห้วยปรือ นครนายกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะ มาเดินเล่นนะครับ ยามเย็นหรือออกกำลังกายได้นะครับ นี่ เขาล้อมเลยนะครับ นี่ เสียงไก่ขันก็น่าดูเลย นี่ครับ ก็เป็น นักท่องเที่ยวนะครับ เดินมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่เขา เขียวขจีครับ พามาดูน้ำนะเขาครับสลับซับซ้อนกันด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นหลัก ความจุของน้ำนะครับ ต้นล่างสุดนี่ก็เกือบมิดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเคยขึ้นสูงมา ประมาณไหนนะครับ นั่นน่าจะเป็นสถานีครับฝั่งโน้นนะครับ เขาล้อมเลยครับ ก็เป็นไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกัน แล้วก็กางเต็นท์นอนกันนะครับ นี่ครับ เป็นสันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนดินนะครับ น่าจะเป็นดินนะครับ เพราะว่าตะเลิศเห็น น่าจะอัดแรงอัดนะ อัดดินอัดหินอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ